มาเด้อไปใส่บาตรนำกันเด้อทุกคน ไปใส่บาตรนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้เป็นวันห่อข้าวสากเนาะ ไปใส่บาตรวันศีลเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อทุกคน กำลังเดินไปนี่ กำลังตื่นตื่นแต่นอนแล้วก็มาเลยนะ ตลกเลย มาเด้อมาเด้อ กำลังเดินไปอยืนนี่ คนใดเข้ามาเบิ่งกดหัวใจให้แหน่เด้อมาเด้อไปใส่บาตรนำกันเด้อ มีวันพระ ไปใส่บาตร กดหัวใจให้แหน่เด้อกดไลค์กดหัวใจให้แหน่เด้อ ไปใส่บาตรเช้าเนาะ อืม ทางเดินไปใส่บาตรเนาะ กดหัวใจให้แน่ ทุกคน ตื่นหมดแล้วบ่เนาะ ขอบใจเด้อที่เข้ามาดูเด้อกดหัวใจให้เด้อมาเด้อไปใส่บาตรนำกันเนาะ วันนี้อยู่บ้านเฮาก็เป็นวัน ห่อข้าวสากแล้วเนาะมื้อนี้ ก็ไปใส่บาตรเนาะมื้อนี้นะ <laughs> พอแม่นถ้าวันนี้ได้ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆไปแบบว่าวันนี้วันสำคัญนะ ก็ต้องไปเนาะ ไปเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาใส่บาตรเด้อ กดหัวใจให้แน่เด้อ กำลังย่างไปนะตอนนี้ ที่สุขุมวิทสี่สิบสาม กำลังเดินหน้าปากซอยเนาะ ตื่นแต่นอนแล้วก็มาเลยเด้นี่ กำลังฮอดนี่เนาะ กดหัวใจให้แน่เด้อเพื่อนๆทุกคน ยังบ่มีผู้ตื่นบ่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นวันสำคัญเด้อมื้อนี้เด้อ ตื่นนอนเด้อทุกคนเด้อ ไปใส่บาตรให้พ่อให้ย่าให้แม่เนาะ ถ้าบ่ได้ <laughs> กำลังย่างมาอยู่นั่นน่ะดิ อืมเฮากับสีเสื้อเนาะมันบ่ค่อยแจ้งเนาะ อืม ถนนสุขุมวิทเดี๋ยวนี้เนาะ นี่นะตอนเช้านี้เนี่ยรถยังบ่มีเนาะโอ้ย สายๆนี่นะ รถติดเป็นตัว ถนนสุขุมวิทเนาะนี่ข้างบนนี่ทาง รถไฟฟ้าเนาะ ตื่นเด้อตื่นเด้อทุกคนตื่นหาใส่บาตรเด้อมื้อนี้วันสำคัญเด้อ วันสำคัญได้มื้อนี้ได้ ขอเขาไปเด้อทุกคนเด้อ เอาแฟนเจ มาเด้อมาเด้อไปใส่บาตรนำกันเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งถนนเนาะ โอ้ คนนะ ถนนนี่นะ ถนนสุขุมวิท อืม ตอนเช้ารถยังไม่มีเนาะวันนี้นะ ไปสายไปเด้รถไหลนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อซื้อของใส่บ้านนำกันเด้อทุกคนเด้อ เยอะแน่ ละอิ่มบ้านเยอะแยะได้เลย ใส่ด้วยกันเด้อทุกคนเด้อ
น้ำเติมเองนะจ๊ะ สวยแต่บาทยกเสร็จเลยนะจ๊ะ นี่เอาต้มจืดต้มไม่อะไรไม่ต้องแล้วได้แล้ว ยกไปเลยครับ ยกไปเลยจ้าคนสวย ใส่บาทยกเสร็จเลยจ้า เอาเลยข้าวครับ จ้า ปลาทูก็มีปลาดุกก็มีเลือกเอาเลยจ้ะ
โคตรน้ำ
เอาไปยี่สิบใบนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก น้ำเติมไปแล้วนะจ๊ะ
จ่ายตังก่อนนะนี่มาใส่บาตร จะใจจ้ะ ตอนนี้ก็เด้อบายบายทุกคนบายจ้า
บาท